จะซื้อไว้จังไหน
ชื่อคนงาม
ว้าวจะอยู่บ้านใด
บ้านเต้าแย่
มันเป็นตะขั้นแต่เนาะ <laughs> ปิดเทอมบ่
ค่ะ
จะเรียนอยู่สั้นใด
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่งผู้งามเนาะ
ไอ้น้องกระต่ายมาน้ำยืนค่ะ
น้ำยืนมาเรื่อยอยู่บ่
ฮะ
คือเป็นตะคักแท้ถือเซินอยู่
หนูมากินโดยเฉพาะ
ว้าเจ้าซื้อไว้อีหยัง
ชื่อดาวจ้า
ดาว ดาวนั้นมีไว้เบิ่งมาแต่บ้านไหน
มาแต่ศรีบุญเรืองค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่ละ
นี่นะครับมะขามปลอม
ไม่ใช่ของปลอมนะคะมะขามปลอม
ขามปลอมเดี๋ยวถามนิดนึงยังโสดอยู่ไหมเนี่ย
ยังโสดค่ะ
ยังโสดอยู่เด้อครับยังไม่มีผู้บ่าวเจอจนได้ครับกับธุรกิจการบินครับมื้อนี้ว่ามันไกลครับมื้อนี้เป็นเป็ดและก็ห่านครับห่านธุรกิจการบินไปแล้วครับโก้ปานห่านโก้คือห่านนี่แหละเอามาจากกัมพูชานะครับแล้วเว้าไทยบ่ได้เด้อเว้าหยังก็บ่ได้จุงกระเข้าใจอยู่จุงกระ
โอ้ยเบ
เจียละออสบายสบายได้อยู่เจียละออสบายนี่ได้อยู่เว้าได้ซ้ำนี่แหละเพิ่นมาลัดพี่น้องเพิ่นได้แต่นมนี่เอาคุณบรรยากาศสินค้านำเข้าจากกัมพูชานะครับตอนนี้ก็ตักแตนบางๆแม่แต่บอกสมอนะครับตอนนี้
บักสมอครับ เออบักสมอเลยครับบักสมอ
ซิมมังอยู่ว่ามันแซ่บอยู่บ่
โอ้แซ่บครับแซ่บ
เขาขายโลยังไงยังเสีย
บักสมอนี่โลละสิบสองบาทครับถูก
แพงอยู่ใด
ๆฮะ
แพงอยู่ใดกันสิบสอง
มาที่แพงบ้านเฮาบ้านเฮาส้นสิเบิดเอารถไถส้นสิเบิดแล้วมันบ่มี
โลละสิบสองบักม่วงบักสุมอ
เออ
เต็มเด้อครับบักสุมอแพงอยู่แล้วผมว่าเพราะว่าผมเคยไปพอโลละหกเจ็ดบาท
บ่อยู่ใจเรา
เออ ลาว
โอ้ยแม่นอยู่
ทางลาว
แต่ว่าภาษีครับเขาเอาภาษี
ทางหุ่น
ครับ
โอ้
บ่ได้เสีย
เหล้ากับเบียร์
สูบยานั่นซะบ่
บ่เบียร์นี่เอาไปกินเอง
ผู้ผู้ใดเพิ่นผู้ใดเพิ่น
ลุง
นึกว่าให้แฟน
แฟนก็มีอยู่จ้าแต่ว่า
แนวคนใดนี่ได้จะสูบนี่พลาดบ่ได้กับเบียร์เขาคือเอาน้อยแต่เบียร์น่ะ
มันสิเมา
มันสิเมาเจ้าเห็นบ่หลักฐานเห็นบ่นั่นหลักฐานขวดนมเหน็บดาก
อิหยัง แม่นลูกอ่อนแม่นลูกอ่อนจุงกระแม่เอาเมียนบองประโอนกุบคะเนียต้อนรับสู่บรรยากาศอบอุ่นด่านผ่อนปลนช่องอานม้าเดี๋ยวอุ่นมาอุ่นเดี๋ยวมาเบิ่งอ้ายเรานี่เหือเรากำลังแตกแนวได้ครับคือเก่าคือเดิมพลาดบ่ได้ยาสูบสูบบ่สูบเสื้อมือก่อนมันถือกมาแต่บ้านได้ล่ะมาตะน้ำเยินใกล้ๆนะครับช่วงแดดๆนะครับประมาณสิบโมงช่องอานม้าครับมื้อนี้คือสิบ่มีตักแตนบันไดสิเงียบๆเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นมีหยังขายครับช่วงนี้ เหลือตั้งแต่เต้นอยู่นี่ครับ กบ เห็ดปวก เห็ดปวกงามอยู่ครับ เห็ดปวกเด้อครับแล้วก็ด้านล่างครับ ปลาไหล โลเท่าไหร่ปลาไหล
ร้อยสาว
ร้อยยี่สิบ อย่างนี้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ กิโลไหม
เป็นโลโลหนึ่ง
ประมาณโลหนึ่งครับเห็ดปวกเด้อครับ บ้านเฮาก็ออกหลายคือกัน เอียนธรรมชาติ โลลอยเศร้าใส่ขนาด บ่ถือว่าใหญ่นะครับ ไม่มี กระนบ บ่มีตักแตน
โทรศัพท์ดิ
ผู้สาว โอ้ เพิ่นได้แค่นั่งครับมื้อนี้เพิ่นบ่นั่งกับพื้นเหรอ
เห็ดปวกนะครับเด้อเห็ดปวก
โอ้โห ขายยังไง
เห็ดปวกเด้อ
ขายยังไง
โลร้อยห้าสิบ
โลร้อยห้าสิบบาท นั่งงามๆขายอยู่นี่ครับ
นี่นี่
ชื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไร อะไร
สีผมประท้วงสีผมสีผมเด้อโอ้ยองแก่หรอวะ
พอกันเรื่อยอยู่
เปลี่ยนสีอีกแล้วแล้ววะ เขาเขาเรียกว่าอะไร
เห็ดปวก
อะไร ไม่ภาษาเขมร
สตะโบก
สัตโบ
สตะโบ
โอ้ใส่กระเจ้า
ฮะ
ใส่กระเจ้า
สกโจ
เป็นยังว่าขายประจำนะครับมีเห็ดขายเห็ดมีกระเทียมขายกระเทียมบางเทื่อแล้วก็ขายพวกอันตะกะแตน แต่ช่วงนี้บ่มีเลย มากับบ่าวนายพาบ่าวนายมาเที่ยวด่าน
ครับสวัสดีครับ
ด่านไทยกัมพูชาเป็นยังไง
ส่องอ่านมาก็ดีครับอากาศอบอุ่นครับอบอุ่นมากเลยตอนนี้นะ
ฮ้อนติ
นั่นล่ะเดี๋ยวจะมานั่งเศร้าผมได้ไหมค่ะเพิ่นขายเครื่องขายอันนี้อยู่มาขายซักกะโต้ซอยเพิ่น
เห็ดปวก
ซักกะโจ
ขุดรุ่นพ่นแตกเลยนี่
ซักกะโจโคตรแตก
เบิ่ง เบิ่งพี่น้องกัมพูชาเพิ่นเอาเห็ดปวกครับขุดมันมีตีแดกเลยครับ
อันนี้แห้งแซ่บนี่
ขายาวๆแล้วก็บ่เอา โอ้ยขี้หลางยังไงเว้ยยังสิกินได้เว้ย
<laughs>
มุนปานเตเห็ดอีหลีเด้อ
ต้มออกแล้ว
กบบ่หันหักขาได้ครับเต้นอยู่ลงตรงเตงอยู่นี่ ภาษากัมพูชาเขาว่าอะไร แกบ แกบแกบโลเท่าไหร่ โลแปดสิบบาทเด้อครับแกบแกบกบหน้ากบหน้า กบหน้ากัมพูเชีย มาเอาเด้อครับผู้ใดอยากได้ช่วงนี้ก็เหลือแตะกบนี่ล่ะหลักๆแล้วก็มีเห็ดบ้าง พี่น้องไทยครับทั้งพุ่นแตกบึ้นมา โอ้ไทยอย่างไหนมีแต่ฮัลโหลฮัลโหลว่าซั่น ฝรั่งตัวนี้ ดามใส่นอบาดนี่เอาย่าง ดามใจคน บรรยากาศช่วงสายๆนะครับด่านผ่อนปรนอานม้าอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีศรีวนาไลครับพี่น้องไทยกำลังมาเยี่ยมมายามมาจอบ ยาง ช่วงนี้ก็บักม่วงเนอะครับออก หลายอย่างหน่อยครับแก้วขมิ้นถูกๆของมักของดองมี กระเทียมหอม ขายคือเก่า แม่ค้างามๆก็ขายคือเก่า ราคาเดิม ถุงละร้อย ถุงละร้อยราคาเก่าครับ
อันนี้มันนกจ้า
อันนั้นเพิ่นว่านุกนุกเจ้าใหญ่ ได้มันอันใหญ่ มันนก มีครับบักม่วง ทางเขาครับบรรยากาศพี่น้องไทยมาสนับสนุน หลักๆอยู่ในมือก็ยาสูบครับบ่มุมดอกปล้นต้นเต้นของมันถือก ยาสูบ ปิดเทอมครับช่วงนี้ เที่ยวต่างประเทศผู้แล้วเอ้ย ปิดเทอมมาเที่ยวต่างประเทศนักเรียนก็ได้ ร้านน้องจันมุมก็ขายคือเก่าเด้อครับแต่ว่า สินค้า มีซ้ำเห็นมีมันมีบักม่วง หอมกระเทียมและการ บักสมอ เจ้าซื้อว่าอีหยัง
เดียว
เจ้ามาแตะบ้านใด
มาแต่วลิน บ้านดอนกลาง
บ้านวลินบ้านข่อยนะ เจ้าไปเฮ็ดอีหยังมาเจ้าคือตากแดดหลายแท้
เล่นกีฬา
เป็นอีหยังกีฬาว่ายน้ำ
วอลเลย์
บ่ต้องก้มมันก็ได้ยินอยู่ดอก เรียนวอลเลย์บ่ ตุ้มหูเจ้าคืองามแท้ สวยสวยเนาะ
เอาคือบ่เบิ่งเล็บน้ำล่ะนะ
ป๊าดโธ่คือเลือดแท้ ขายตลอดครับน้องสาวจันมม คนไทยมาเยอะไหม
ตอนนี้เงียบค่ะ
วันนี้เงียบๆช่วงนี้มีอะไรขายบ้างน้อง
ค่ะ ช่วงนี้มีมะม่วงและมีหวายมีเห็ดปวก
มะม่วงเห็ดปวก
ค่ะ
กระโนบกระเนบบ่มีหรอบ่
หมดช่องแล้วค่ะ
หมดส่วง
ค่ะ
โอ้
เห็ดหมดแล้วมีแต่เห็ดปวกค่ะ
มีแต่เห็ดปวกกับบักสมหม้อ
ค่ะแล้วก็สมอและมะขามปอม
บักขามปลอม
ค่ะ
บักขามแท้ไม่มีทำไมมีบักขามปลอม
อันนี้มันชื่อเฉย
โอ้บักขามปลอม ตลาดสีว่างๆจักหน่อยนะครับสินค้าบ่ค่อยมีหลายปานใดช่วงนี้ ที่ขายประจำอยู่กับพ่อมีนะครับแม่ค้างามๆขายหอมขายกระเทียมขายผ้าถุงเกือบ ละออ แม่ค้ากันละออโลเท่าไหร่
หกสิบ
กิโลหกสิบ ถุงเท่าไหร่
ร้อยก็มีห้าสิบก็มี
ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งมีนะครับ ถ้าเป็นโลโลละหกสิบกระเทียมกับหอม ผ้าถุงลายงามๆก็มีนะครับ ผืนเท่าไหร่
คืนนึงห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับผ้าถุง พี่น้องไทยผมครับ
กบจากกบ
ฟาดกบเมื่อกับกระเทียม
สองถุงร้อยห้าสิบ
พลาดบ่ได้กันนั่นแหละ
กระเทียม
บ่แล้วอย่าสูบที่ พี่น้องไทย ไทยมาสนับสนุนครับ มือกระเทียมกับมือหอมครับปอด แต่บ่ผาดจะสูบพละตองพละตอง
สังฆทานบัดนี้
มาตามาตาบ้านใด
หน่อยค่ะ ผู้หน่อยค่ะ
อำเภอใด
น้ำยืนนี่แหละค่ะ
ซื้อว่าจังไดเจ้าอะ
ซื้อหน่อยค่ะ
ซื้อหน่อยอีหยังหน่อย
คนหน่อย
เพิ่นได้หอมกระเทียมเลยครับสิสังฆทานบ่
แม่นค่ะ มาซื้อมันนก
มาซื้อมันนก เอาพอได้ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
แม่นค่ะ
ช่วงนี้บ่ค่อยมีของหลายปานใด นี่แต่บักม่วง ช่วงนี้ก็มีปลาไหลด้วยครับโลประมาณร้อยร้อยเศร้านี่แหละครับ ถูกอยู่ ผู้ใดมักกิน ข่อยในย่านครับปลาไหล
กระเทียมมามะม่วงไหมจ๊ะ
มะม่วงไหมจ๊ะ กบไหมจ๊ะ กระเทียมไหมจ๊ะ อันนี้แม่ ซื้อว่าอีหยัง
แม่พวงแก้วจ้ะ
แม่พ่วงแก้วมัตตบ้านใด
มาแต่บ้านตะย่อยจ้ะ
ได้อีหยัง
บ่ทันได้หยังอยู่จ้ะกำลังสิซื้อ
แม่ช่วยซื้อกระเทียมไหมจ๊ะ
สวยไหม
สวยมากตอนนี้ สินค้ามีแต่หอมกับกระเทียมแล้วก็เปิดอู เปิดอูนอน <laughs> เดี๋ยวนี้นอนขายแล้วใช่ไหม
จ้านอนคายต้องเงียบคนไม่มีคนมาเยอะ
คนไทยไม่ค่อยเข้ามา
ไม่เคยมานี่มานาน้อยก็ต้องนอนคาย
เดี๋ยวนี้นอนขายแล้ว ถ้าจะซื้อก็ต้องปลุกเอา <laughs> คนไทยมาน้อยกว่าช่วงนี้
น้อย
โอ้ สวัสดีครับจุงกระ
ช่วยอุดหนุน
ช่วยอุดหนุนหน่อย
ช่วยอะไรก็ได้ ให้หมดยี่สิบบาทนะ
ช่วยยิ้ม
ยี่สิบบาทมา
มีเห็ดปวกถุงละลอยมีบักสมหม้อ
จ้า จะลดให้อีก
เศร้าบาทแล้วก็มีน้ำตาล
กระโนด
กระโนด
ทูบลายยง
ทูบไล่ยุงยังเหลืออยู่ เสือยังน้อยซอยเล่า
ช่วยเนี่ย
บักสมหม้อ
จ้าจ้า
โอ้ยบักสมหม้อ สมหม้อบ่
ช่วยนี่นี่ห้าสิบบาทน้อง เห็ดพวกอร่อยนี่
จะบอกว่า
ช่วยอุดหนุนไป
เมื่อวานนี้ที่บ้านก็ออก ได้เป็นอูเยอะ ที่ไทยก็ออกเยอะเลย
อันนี้จ้ะ
เอาซื้อนี่ช่วยเอา
ซื้อนี่ก็ได้จ้า
อันนี้พอได้อยู่
จ้า
เอาให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะให้เฮงเฮงให้ร่ำรวย
ซื้อให้กำลังใจแม่ค้าก่อนห้าสิบบาท
จ้า ให้กำลังใจค่ะ
กินบ่กินจังว่ากัน เรามาขายคือเก่าเด้อครับผู้สาวงาม ขายหอมขายกระเทียมขายถูก กระเทียมเท่าไหร่ กระเทียมเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง ถ้าหอมล่ะ หอมร้อยหนึ่ง เดี๋ยวจะกลับมาซื้อช่วย พูดไทยเก่งแล้วพ่ออายเพชรพันนาเขาคือเก่านะครับพันนา เพิ่นมาขายอันหินขายสอยขายแหวนอยู่นี่ครับหินเรา อายเพชรพันนา สบายดีไหม
ครับครับสบายดีครับ
เป็นยังไงช่วงนี้
ช่วงนี้แย่ครับ
เป็นยังไงแย่มีสร้อยใส่เส้นใหญ่ๆ
มันมามีคนหลายยังเงียบละครับผมครับผม
เงียบๆมันไม่มีอะไรขายหรือเปล่า
ก็อยากก็อยากให้ ก็ก็พอดีคนน้อยใครจะมาขายก็มันไม่คุ้มค่าละมันไง
โอ้ไม่คุ้มค่าน้ำมัน
เออถ้าคนมาเที่ยวเยอะๆนี้ก็
มา ซื้อใส่ไปใส่สังฆทานมาผู้เบา เส้นละร้อยเท่าละซื้อใส่โกโก้ให้คนถามนี่
ขอเสนอ
สัมผัสผู้สาวกันนะให้ถามเนี่ยจะซื้อไว้จังไหน
ชื่อคนงาม
ว้าวจะอยู่บ้านใด
บ้านเต้าแย่
มันเป็นตะขั้นแต่เนาะ <laughs> จะซื้อไว้จังไหนเพื่อนน่ะ ซื้อหยัง
พลอยค่ะ
จะอยู่บ้านใด ปิดเทอมบ่
ค่ะ
จะเรียนอยู่สั้นใด
มหนึ่งค่ะ
มหนึ่ง ผู้งามเนาะ <laughs> แมนบรรยากาศช่วงสายๆครับ ช่องอานม้า พี่น้องไทยกับพ่อได้แม่ยางอยู่ในช่วงนี้กับปิดเทอมครับพาลูกพาหลานมายางเที่ยวต่างประเทศจักมือหนึ่ง บ่ได้หยังก็สร้างมายางซื่อ ของปลาของหยังก็มีกินอยู่ด้วยครับด้านใน สำหรับผู้ใดมากินของปลา จะซื้อไว้อีหยัง กลางห่มยังดีจะซื้อไว้หยัง
ชื่อเอย
อยู่บ้านหยัง
กุดเชียงมุน
เชียงมุ่นใช่เนาะ อำเภอหยัง
อำเภอน้ำยืนค่ะ
โอ้น้ำยืนมาเรื่อยอยู่บ่
ค่ะ
มาเรื่อยอยู่บ่
กำลังเคยมาค่ะ
ม่อ
ค่ะ
เป็นยังไงมาเที่ยวต่างประเทศ <laughs> เที่ยวต่างประเทศเคยมาเพิ่งเคยมากลางห่มมายังมากินข้าวปลา พอดีเลยช่วงเที่ยงพอดีเลย ผมกินกับถอดไข่มาแล้ว เพิ่นมาแต่ไส หัวหน้าหัวหน้ามาแต่บ้านไหนหัวหน้า
มันเป็นน้ำขาครับ น้ำขาอำเภอโนนคูน
โน่นคูนน้องสามขา เพิ่นมากินมาเรื่อยอยู่บ่หัวหน้า
เทื่อแรกในชีวิตเลยนี่
เท่าไหร่ในชีวิต
แม่น
ป๊าดโถ่ ได้ยังละกินเมนู
เพิ่นออมออมดินบ่ ออมดินกับอัน ลาบกระจงเพิ่นว่า
ตุ้ย
มามามาพี่น้องแซ่บของเพิ่นอยู่
น่ะ
อืม แซ่บกว่าปนอันบักเข็งหน่อยอยู่บ้านอยู่
เดี๋ยวเถอะ ว่าได้กินแล้วเนาะเมื่อนี้งานเข้าซะเนาะ มาแซ่บก็บนมาแข่งกันไปกินญี่ปุ่นว่าจะว่า <laughs> เอา พระก็มาได้เด้อนะครับผู้ใดสีนิมนต์เพิ่นมาฉันอาหารทั้งปีครับ พระเพิ่นมาได้ครับ ฉันเพี้ยน อาหารทั้งปีแซ่บๆว่าซั่นเอาขนมาได้ครับมาด้านในนะครับตลาดช่องอานม้า ช่วงนี้มันเงียบหลายแม่ค้าก็เปิดอู่เพิ่มนะครับ ถ้าเพิ่นรับกับปุกเอาเด้อสิซื้อหยังกับปุกเอา เขาบ่ได้ทายบ่ได้ละทายแต่พวกเจ้าเนี่ยนะ ทายแต่พวกเจ้าเนี่ยนะ
มาพอกันอีกนะโอ้
เอาเบียร์ไหม
เลยเลย
ผมบ่เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
ผมบ่กิน
เอาจะป้องนี่
ผมบ่กินเบียร์มันเสียของเสีย บรรยากาศสินค้าที่นำเขามาขายนะครับหลักๆก็ยังเป็นน้ำดื่ม และก็บักพร้าวนะครับ มะพร้าวแล้วก็ น้ำดื่มนะครับหลายจักหน่อย ยังขายอยู่ ก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับสำหรับบักพร้าว พร้าวเขียวพร้าวเหลืองขายได้เบิดครับ
โจ้ ขายเห็ดซอยผู้สาว
บ่ไม่ธรรมดาดิ แล้วก็บ่เสียการเสียงาน
บ่แม่นไปใส่ดอกมันฮ้อนแดดย่างย่าง
มาจะลั่นเธอมาแบบพี่อาดาจะบอก
แม่ค้าเพิ่นจะค้าขายเป็นเงินบาท แล้วแต่ว่ามีพ่อค้ามาแลกเปลี่ยนในอัตราที่ ที่ว่าให้ให้เรทดีนะครับตอนนี้ก็คือถ้าพันบาทไทยก็สิได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเลี้ยวนะครับ กะค่าเฉลี่ยกะ บาทหนึ่งต่อสิบเอ็ดเลี้ยวพันหนึ่งก็สิได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหน่อยๆ นี่คือเงินกัมพูชานะครับเป็นปึ้งนะนี่ ก็จะมีใบละสูงสุดก็ใบละห้าหมื่นบาทหรือใบละแสน มีใบละแสน สูงสุดมีใบละแสนโอ้ใบละแสนก็เท่ากับเงินบาทไทยเลย โน่ เท่ากับเงินบาทไทยเลย เขาขายเสร็จเขาก็จะมาแลกที่นี่ป่ะ
ครับใช่เออพวกนายก็เขาเอาไปจ่ายอยู่นู่น ข้างในก็เข้ามาเอาเงินนี่ มาจะเอามามาแลกกันอยู่นี่ก็ได้
เอาเงินเรียวมาแลกเงินบาทแล้วก็ไปซื้อของที่นู่น โอ้ ได้หมดจะแลกเงินบาทหรือแลกเงินเรียวก็ได้
มัน จ่ายไม่หมดก็เอาเงินบาทมาแลกเงินเรียว
โอ้ แลกเอาเงินบาทไปจ่ายฝั่งไทย กลับมาถ้ามันบ่เบิดก็มาแลกขึ้นได้นะครับเพิ่นก็จะล่อแลกอยู่หมองอนุสาวรีย์นี่ครับ ประมาณนี้เด้อค่าเงินบาทเพิ่น หนึ่งบาทไทยเท่ากับสิบเอ็ดเรียว
ปังสโนว์ไอมหนึ่งปังพิซซ่า
พิซซ่า
ปังนมปัง
ขนมปัง
ปะยง
ขนมปัง
ปังสัจผัดนมปังสโนว์ไอมหนึ่งนมปังพิซซ่า
หนูจักแต่พิซซ่าน่ะไป
ปังนมปัง
เข้าใจแต่พิซซ่า
นมปัง
ใส่ผัด
นมปัง
บ่าวนายได้ยินเสียงโฆษณามาซื้อ
พิซซ่า
ร้านขายดีเนี่ยก็สิเป็นร้านน้องโซนัทนี่แหละพอได้ขายในจักหน่อยโคกสากเหล้าเบียร์ชมพู่ของใส่ ลูกค้า ลูกค้ามานั่ง เบียร์ กิบเบิ่งก่อนจักสองสามป๋องยังซื้อก็ได้ พ่อซื้อว่าจังได ซื้อว่าจังได
ชื่อซื้อเจ้าของบ่ได้คือกันนะ ชื่อซื้อบ่ได้
ซื้อเจ้าของ
เอี่ยซื้อว่าจังได
ลืมลืมชื่อแล้วนี่
ซื้อไหมซื้อไปจังไดบ่ อ๋อซื้อสิริพรที่นี่
สิริพร
จ้ะ
สิริพรอำไพพงษ์น่ะบ่
บ่
อำไพพันธุ์
สิริพรไก่แก้วที่นี่
อำไพพันธุ์
อำไพพันธุ์
มาตาบ้านใด
บ้านน้นดูจ้า
มันจะได้ขึ้นเต็มไม้เต็มมือแท้
เต็มไม้เต็มมือ
มันแซ่บอยู่บ่
ยังยัง
แซ่บอยู่จ้า
ถ้าพูดถูกใจ
จักป๋องว่าจังสิพออยู่
ไหนนะ
ไข่แน่ตะเบียถือเนาะ
ละลอยนึงแถมให้คอสองซองปุกติ๊กลอย
ร้านน้องโซนัดเพิ่นพอได้ขายจักหน่อย
ปองจังหวัด
จากบ้านเอื้อยเลี้ยง
เจ้าเสื้อว่าจังได
น้องพรค่ะ
มาตะบ้านใด
ไอ้น้องกระต่ายมาน้ำยืนค่ะ
น้ำยืนมาเรื่อยอยู่บ่
ฮะ
คือเป็นตะคักแท้ถือเสือนอยู่
หนูมากินโดยเฉพาะ
ว้า ตำรวจตั้งด่านแล้วบ่
ตังเลยอ่ะตังเลยทั้งคน
อ้าวลุงพ่อลุงพ่ออะไรคะ
จังว่าเขาบ่มาย้อนตั้งด่านนี่แหละ
กินบ่ได้บ่
อ่าคนขับรถ
โอ้คนขับรถกินบ่ได้แต่ว่าเฮากินได้อยู่
แม่บ่ได้เกี่ยว
เฮา จักป๋องเฮากาว่าเมาจักป๋อง
หนูประมาณหากลับไปแล้ว
ห้ากระป๋อง
กลับมาถึงแล้ว
คักอยู่เด้อเป็นจังไดรสชาติเบียร์อยู่ทางกัมพูชา
อร่อยอยู่ค่ะ
สีนี่บ่แซ่บ
จ้ะสีนี่แซ่บกว่าสีอัน
จะมักสีทองๆนี่บ่
สีสีนี่บ่ค่อยแซ่บ
บ่ค่อยแซ่บค่ะ
บ่บ่แซ่บคือเรียงเอาเรียงเอา
เอาเข้าให้
ฟรี
จ้า
ฟรีก็กินแล้วนะ
ไม่ได้เสียตังค์ซื้อ
ก็เลย
ก็เลยจำจำต้องกินเอา
อย่าสูบเด้อครับแม่แล้วได้หลักๆ กับลูกศิล
ลูกซีน
กับแกมไง
พอได้มาเลาะอยู่
เป๊ปซี่บ้านเรา
ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
จ้า
มาหาเที่ยวจักหน่อย
มาเที่ยวจักหน่อย
จ้า
มันปีละหนสองหน
คือใส่หมวกเท่แท้ อุ้ยฟังเสียงเบียร์เอิก
พอแล้วพอแล้ว
เห็นหน้าปุ๊บกระใจสั่นโลด
เจ้าซื้อว่าอีหยัง
ซื้อดาวจ้า
ดาว ดาวนั้นมีไว้เบิ่ง มาแต่บ้านไหน
มาจากศรีบุญเรืองค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่ละ
สีสีบุญอำเภอศรีบุญเรืองหรือบ้านศรีบุญเรือง
บ้านศรีบุญเรือง
น้ำยืนนี่บ่
แม่นจ้ะ
มาเรื่อยอยู่บ่
มาตลอดมาขายบักพร้าวจ้ะ
เจ้าขายบักพร้าว
แม่น
เหลือบักพร้าวเฮิมพ่อได้ใบายเขาอยู่บ่
มีมีหลายพอ
เออทีมงานแล้วครับ ทีมงานบักพร้าวฮาว บ้านศรีบุญเรือง ขอบใจ
ซิตี้พร้อมเด้บ่เป็นสีบุญเรืองธรรมดา
ไอ้หยังซิตี้
สีบุญเรืองซิตี้
ไปแล้วจ้า
อาจจะได้ข่อยกระโซเด้อ
อันอยากให้เห็นน้ำกับซื้อเฟซขอดาวนี่เด้อ
เด้อ
ดาวนี่น้ำเดียวเด้
เฟซยังก็
ดาวนี่น้ำเดียว
เป็นหยังคือว่าน้ำเดียว
ก็น้ำบักพร้าวเด้มันน้ำเดียวเด้ในหันมีจักน้ำก็สั่น
ขึ้นไปคนละน้ำแล้วเด้อบาทนี่
สัมผัสเด้อนี่จักซองจักได้ก็ว่า
เอาเอาสิให้กำลังใจผ่าพันคอหน่อยอันหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
จ้าเสียนะลูก จ้า
จ้า
กำลังใจข่อยหาผัวข่อยใหม่เลยเด้อ
เอาสัมผัสได้ไหม
เอา
เราหาผัวนะครับเอาแบบไหนเซี่ยวแบบไหนจะซื้อไว้จากไหนก่อน
โอ้ขอซื้อนางค่ะ
นี่นางโสดมาจากปีละ
อู้กำลังโสดได้สามมือ
สุดทุ
เอาไรบ่ได้หรอกคอยซักดาบด้วยนี่
เอาแบบไหนสเปคสเปค
เอาเอาแบบได้ก็ได้ค่ะ ที่ว่าผ้าหาอย่างหากินอยู่หลอดได้นะค่ะ
ที่ไปหากระปูนั่นบ่
หาเราได้บ่น้ำจับต้นแล้ว
เอาใหญ่กูกับปูได้บ่คะ
อันโสดอีหลี
อีหลีค่ะ
หาผัวใหม่
ค่ะ
โอ้
ส่วนที่นี้ลูกเป็นพยานให้ได้
ลูก โพดโพลูกเป็นพยานให้ได้
ค่ะ แล้วลูกสาว
ใช่ลูกสาว
นี่ละ
นี่ลูกสาวเลยซื้อไว้จะได้ลูกสาว
ซื้อพ่อยค่ะ
อันนี้ดิบ่หาลูกเขยบ่
ลูกเคยมีแล้ว
ลูกเคยมีแล้วค่ะ
นี่ลูกเขยเหรอขาดแต่พ่อเฒ่า โอ้ยว่าวมวนกันเสียขอบคุณหลายเด้อ
นี่นี่นี่ผู้สาวขอเฟซข่อยนี่แม่
ใช่
อยู่ดีๆมาขอเฟซ
สาวยังไงหนลูกเราเต่าพระคุณหนูอยู่พุ่น
หลานเล่าแล้วว่าหลานเล่าแล้วว่าเราบอกว่านี่
ไอ้เจ้าได้ยังปากคอยบานนี่ซื้อเฮือนแถม
เอาเบียร์ให้แล้วเนี่ย
เอาเอาไป เอาไปเลย
เดี๋ยวของไหนเลือกเอา มักเหง้าไงเอาเหง้าไง
อุ้ยเอาเอาเอายาวใหญ่เลยบ่
เออ
เอาใหญ่เอาถือกล้องไว้สัตว์ถือไว้ทางนั้นแหละ
โอ้จะเป็นจะเป็นอย่างนี้
บ่เห็นบ่เห็น
อันกระเทียมมันจะกินเถอะคอยว่าตรง
กินอยู่บ่นี่เบียร์
บอค่ะ
บ่
หนูเศร้ากินแล้วเศร้ากิน
หนูบ่กินเบียร์หนูได้
หลายปีแล้ว
ตัวเหยาวตัวนี้เอียงวะ สางคือกันเลย
จ้าเจ้าหยัง เอางูหวานบ่มีได้
บ่แม่
เนียงละออจันมุมน้องสาวผมเด้อครับส่องอ่านมาทางเข้าตลาดเลย ช่วงนี้ก็จะมีมันมีบักพร้าวกระเทียมบักสุมหม้อแล้วก็เบียร์
แล้วมีมันแก้วด้วยค่ะ
มันกาว
มันแก้วมันแก้ว
โอ้มันกาว
มันกาว
อะไรนะ อะไรนะอีกอย่างหนึ่งมะขามปอม
มะขามป้อม
มะขามปอม เป็นยังไงมั่งน้องจันมุมวันนี้
มันแก้วด้วยค่ะ
พอได้ขายบ่
พอได้ขายพอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่ นี่นะครับมะขามปลอม
ไม่ใช่ของปลอมนะคะมะขามปลอม
ขามปลอม เดี๋ยวถามนิดนึงยังโสดอยู่ไหมเนี่ย
ยังโสดค่ะ
ยังโสดอยู่เด้อครับ ยังไม่มีผู้บ่าว เอาผัวไทยไหม
คิดดูก่อนค่ะ
คิดดูก่อน คิดมาตลอดเลย
คิดมาตลอด
สินค้านำเขาครับถ้วยโถโอซ้ำกะละมังกระปุกกระปิก เต็ม ช่วงแดดๆสวยๆครับเล่าๆเกือบเที่ยงครับ สมาคือไกลสิเที่ยง ตัวว่าไปเรียนที่แท้มาเที่ยวอ่านมาข่อยตะลึงความงามรถจนต่ำข่อย
ตะลึงความงามสิ
สู้ๆ วันนี้ได้กี่รอบแล้ว ได้กี่เที่ยวแล้ว ไม่ไม่เข้าใจ อยู่น้ำนะครับ วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
เฮ้ยหกเที่ยว
หกเที่ยวเที่ยวเท่าไหร่
หกสิบบาท
หกสิบบาทหกหกสามสิบหกสองคน กับเมีย
กับเมีย
สองคนนะครับสามร้อยหกสิบ
นี่ดิ
มันหนักมาก
ถ้าไปนี่เพิ่นขี่รถได้เมียเพิ่นซุกให้ขี่
เราในห้องก็ได้หกเที่ยวเที่ยวละหกสิบบาท
เดี๋ยวหกสิบบาท
แม่นเราเมียแล้วซ้อมแข่งผักแข่งกับเมีย
ได้หลายเลยเนาะได้เยอะเนาะ
นี่คือบรรยากาศการขนเครื่องขามนะครับเพิ่นจะให้ใส่รถสุกแบบนี้เด้อ หกสิบบาทค่าขน
ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยหนึ่งโอ้อันนี้อะไรนี่อะไรนี่โอ้โห วันนี้ได้กี่เที่ยวแล้ว
สามเที่ยว
มื้อนี้ได้สามเที่ยวครับ ปูจุ บด เบาหน่อย ผู้สาวกัมพูชาขนน้ำครับเฮียย่อยไปละสู้สู้สู้ สองคนครับ อันนี้ขนเครื่องไปเฮ็ดกินครับ เพิ่นมีอาหารปลาให้เฮ็ดกินอยู่เด้อสำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวแล้วมากินข้าวปลานะครับก็มาได้ บรรยากาศการเดินทางก็สบายครับอบอุ่นดีตากแดดแห้งฮ้อน เอกสารก็บ่ได้ใส่หยังครับใส่แต่เงิน มาเด้อครับเพิ่งมานี่เที่ยงเที่ยงนี่ ผู้สาวคืองามแท้ ถามเนี่ยจะมาแตะบ้านใด มาแตะบ้านใดนี่ พัตมามาตะบาลินบ้านผมนะครับ
บ่ลินแต่อยู่บ้านไหน
ผมอยู่นนเข่งคำขวาง
โอ้นนเข่งคำขวางผมผมอยู่ โพมูลแถวหาดคูเรือ
แถวหาดคูเรือ
แม่นครับ
โอ้พากันมาจังใด
ขี่รถมา
คือมาซื้อหยังคิดว่า
กับมาเลาะครับปกติเคยมาอยู่เรื่อย
เที่ยวต่างประเทศ
แม่นครับ
มาต่อไป เจ้าสัน เจอเจอจนได้ครับกับธุรกิจการบินครับมื้อนี้ว่ามันไก่ครับมื้อนี้เป็นเป็ดแล้วก็ห่านครับห่าน ธุรกิจการบินไปแล้วครับโก้ปานห่านโก้คือห่านนี่แหละ โอ้ไม่มีไก่วะเนี่ย โก้โก้ปานห่านไปแล้ว นี่ละธุรกิจการบินไทยส่งออก เว่าเรื่องไก่บ้าน ห่านเป็ด ธุรกิจการบินของไทยส่งออกช่องอานมาส่งออกไปกัมพูชานะครับกัมพูชานี่ยังเป็นไก่บ้านคือเก่าเลยเด้อครับไก่บ้านเป็ด ห่านธุรกิจการบินนะครับพี่ ยัดเป็นยัดเอียดเลียดเลย ล่อขนส่งออกนะครับ พี่น้องทางกัมพูชาเพิ่นมักกินไก่บ้านจักหน่อยหนึ่ง หลังจากเอาไก่มาแล้วเพิ่นก็จะทำการคัดไก่นะครับ ไก่อ่อนๆไก่งามๆไก่เฒ่าๆคัดทิมครับ
ไก่เท่า
ซื้อก็ซื้อถูก
ๆไก่เท่าๆซื้อถือ
ซื้อไก่อ่อนๆนี่ครับนี่ผู้ใดมีไก่เด้อไก่ไก่ เอามาขายได้ให้พี่น้องทั้งกัมพูชานะครับไก่ เป็ดครับเป็ด ห่านไก่เป็ดธุรกิจการบินครับ ไก่เป็ดห่าน พอละ เต็มเลย อยู่อำเภอไหนครับพ่อนะ
ผมอยู่กันทรลักษ์ครับ
กันทรัก อันพี่น้องมีไก่รุ่นๆอยากขายโทรหาเราเด้อฝากเบอร์จักหน่อยแน่
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าห้า
พ่อหยังซื้อพ่อหยัง
พ่อเมย์
อำอยู่ตำบลใด
ตำบลสังเม็กครับ
อยู่สังเมกอำเภอกันทรลักษ์เลยครับพี่น้องมีไก่ได้หลาย อยากให้เพิ่นไปจับมาขายทางกัมพูชา ก็โทรหาเพิ่นเด้อราคาก็ถามอีกที่หนึ่งมันมีหลายไส้หลายขนาด เอาแต่ไก่อ่อนแม่นบ่ ไก่เฒ่าเอาไก่เฒ่า
เอาครับเอา
ไก่ไก่เฒ่าก็เอาครับแต่คนเฒ่าแล้วเอา <laughs> ครับผม อัน มาจากอำเภอไหนพ่ออำเภอไหน
ฮะ
อำเภอไหน
อำเภอสำโรงครับอำเภอสำโรง
สำโรงอุบล
สำโรงอุบลครับ
รับซื้อไก่ละแวกนั่น
รับซื้อไก่ละแวกนั้นเบอร์โทรศูนย์เก้าสี่ห้าสี่หนึ่งสองแปดแปดสอง
ฝากเบอร์โทรนะ ไก่ผูไก่แม่
ไก่ผูกไก่แม่ซื้อวัด
เป็ดห่าน
เป็ดห่านซื้อวัด
โทรหาเพิ่นเด้อผู้ใดเลี้ยงได้หลายกัดเป็ดอันเอาไว้ให้หมากัดซื่อๆซื้อแต่แจ็คโตขึ้นไป
ครับ ครับครับ ซื้อแต่สองตัวขึ้นไป
โทรหาเราถ้ามีปลาไก่สองตัว ไก่เฒ่าว่าเป็นบ่
ไก่เท่าก็เอาครับตัวละตัวละ
ไก่เฒ่าก็เอาผู้เฒ่าก็เอา
ตัวละร้อย
ไก่เฒ่าตัวละร้อยนะครับ คนเฒ่าแล้วก็เอา มื้อนี้ใส่กระลังสวยงามเด้อครับบางเจ้าเพิ่นมีกระลังมาแบบนี้นะครับธุรกิจการบิน เด้อ